โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับตอนนี้เกม Genshin อยู่ช่วงเปิดกระจายแล้วครับกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราก็คือใครเอ่ย
สวัสดีครับผมโจโจ้คนเดิมเองผู้
อ่าโจคนเดิมนะผู้อวยพรให้เราได้คาซึฮะเอ้ยไม่ใช่ดิได้อะไรนะ <laughs> นิโร่
นิโรกับอาวุธนิโรอีกโอ้โห
ใช่
ดวงจะดีไปไหนครับเมื่อก่อนตอนนั้นสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะฮะ รอบนี้เราจะมาเปิดหานาฮิดะและแน่นอนว่าพิธีกรรมของเราคือการส่วนเสี่ยม เสี่ยมเซียมซีนะฮะอ๋อไหนว่าเซียมซีที่เราสุ่มมา
สื่อเซียมซีไปได้มาแล้วเหรอ
ใช่ไปสุ่มมาแล้ว
ดูสิ
นะวันนี้ วันนี้ต้องบอกเลยว่า โชคดีปานกลางนะคืออาจจะหลุดเรทห้าสิบห้าสิบนะชอบเล่นโชคชะตาก็ จัดเลยแล้วกันนะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยโล <laughs> คือมันต้องออกบ้างแหละนะ
โอ้ ผมคมเลยครับจังหวะ
เออผมสุ่มไปก่อนแล้วนะสามสิบรอบอะเดี๋ยวมาสุ่มต่อ ไม่เสียสละ
อ่ารอบที่สี่สิบ
ไปสัปดาห์แรก
สี่สิบโลไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยนะอาวุธโผล่มาให้เห็น
อะไรอะ สื่อเวท
สิบโลต่อไปฮะอันนี้คือโลโลที่ห้าสิบแล้วนะ
อืม
ยังไม่มา นิโร่ไอโนเอล
โนเอล
เริ่มเริ่มเริ่มเจ็บปวดแล้วโลที่หกสิบไป
หกสิบมาไหมมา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 ไม่
มาไหม ไม่มา หกสิบยังไม่มาฮะได้เดบิวโง่มา
เดอะเบล
เจ็ดสิบใช่ไหมอันต่อไป
เจ็ดสิบแล้ว ใช่อันเนี้ยเจ็ดสิบ
ไปครับอันนี้น่าจะออกแล้วถ้าเดาตามหลักการ มาแล้วฮะอืม
อ่า ไนดะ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 
จะหลุดเลทไหมฮะ ตอนนี้เบนเน็ตสวัสดี
ไม่
สวัสดีเบนเน็ต เอามาเลยกึ๋ยโจสวดมนต์หน่อยสวดมนต์
สวัสดเดี๋ยวบทสวดอยู่ไหนวะ
ไปต้องเปิดไปเนี่ย
ต้องเปิดโพยแป๊บ
อ่า
เอ่อจงไม่เกลือหรือไว้เล่น ปั่นให้เว้นจงมา
เออไปเลยไหม
ด้วยดวงดาวสีทอง มาเลย
ไปเลยไหม
มาเลย
เอายังไม่มามาเลยไหม
ยัง
ไปเลยไหม
เฮ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
ไปเลย <laughs> ทำไมมันลึกจังวะ
เอ้ย
ตื่นเต้นมากเลยอ๋ออันสุดท้ายแล้วน่าจะมาแล้วล่ะ
เอ้ย
เย่
โอ้ my god
ไม่หลุดเลท
อาวุธต่อไม่เอาแล้วพอพอ
มาสุดท้าย ไม่ไม่มีอาวุธแล้วฮะหมดตัวแล้วเอ้ยไม่หมด <laughs> เหลือเก็บไว้สุ่มใหญ่ นี่เรามีอันนี้อยู่
โอ้สิบห้าเยอะมาก
ใช่ มา เอ่อผมสุ่มไปเยอะอยู่นะน่าจะหกสิบห้าโล คือการันตีทองแน่ๆอ่ะ
อะไร อะไรก็ได้มา
เอ้ยยังไม่ทองอีกเหรอโหดร้ายจังเลย
ต้องเปิดอีกห้าห้าห้าลูกน่าจะออก
โอ้ธนูฟาโวเนียส ฟาโวสเนียดเอ้ยไม่ใช่ ไป ทองมาผมก็ไม่รู้ว่าผมอยากได้ตัวอะไรอ่ะเออนะอยากอยากได้อาวุธอะเอเอมอสโบด้วย
มาไหม
ขอเยอะไปไหม
อาจจะเยอะไปก็ได้นะ
เออ สามโล ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาอีก
ให้ตายสิ เฮ้ย มาแล้วอ่ะ
เออ
ตื้อดึง
เป็นเป็นอะไรครับ
เอ่อ สกายวอร์ด
สกายวอร์ด
ดาบใหญ่ด้วย แล้วฉันไม่ต้องการเก
เอาไปให้ใครเล่นนะจากใจ
อู้โกโลมาปลอบใจ
อ้าว โกโล
โอ้ เอาแหละ ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณคาถาของโจโจ้นะที่ทำให้เราได้ครอบครองสิ่งนี้ยังไงล่ะ
คุ้มคุ้มเลยครับสำหรับ
โจโจ้นายมันตัวนำโชค เอาไปเลยหนึ่งแต้ม นี่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตู้หน้าเดี๋ยวเปิดตู้
また見識を広めら
ฮัลโหล it's me นี่น่ารักไหม
คือน้องทำทำอบิทโบเคนมาแล้วแบบทีมอะไรอะ อินเตอร์แกชนอลอะ
ใช่ ผมรู้แล้วว่าผมได้สิ่งนี้มาเพื่ออะไร ผมได้สิ่งนี้มาเพื่ออะไร ดูนะ นี่ยังไงล่ะ ไปน้อง ไปไล่ลำคากุระดีกว่า นี่ไง นี่เนี่ย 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 โอ้โห โอ้โห ดูดีสุดๆ
เออ พอใจเลย
ไป คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมเอาคาถาโจโจ้ไปใช้กันนะ <laughs> เดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิป ไป
โอเคไว้เจอกันนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี
โอเค